หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอนถล่มค่ายฟูหยาง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ สี่สิบสอง คำสั่งว่ายิงดูจะดังกว่าปกติคงเนื่องมาจากอารมณ์ที่กำลังจะมานั่นเองทันทีที่สิ้นเสียงสั่งยิงทุกคนได้ยินเสียงคนร้องลั่นทั่วทั้งค่ายเสียงคนที่ตกลงมาจากที่สูงดังตุบตับตึงตึงอึ้งคะนึงไปหมดแต่ไม่มีใครได้ยินเสียงปืนแม้แต่จะสักแปะเดียวนั่นคือคุณลักษณะพิเศษของปืนติดกระบอกเก็บเสียงอุปกรณ์พิเศษสำหรับการรบในภารกิจนี้กล้องเล็งที่ขยาย สิบหก เท่าทำให้เป้าหมายมารออยู่ตรงหน้าจนแทบจะติดตาคนเล็งและที่สามารถมองเห็นในเวลากลางคืนอีกด้วยคำว่าพลาดจึงไม่มี เสียงคนขยับตัวบนป้อมดังมาให้ได้ยินเมื่อตรวจในกล้องเล็งก็พบว่าไอ้พลยิงปืนกล สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรคนใหม่กำลังเข้าทำหน้าที่แทนคนเก่าที่ตกป้อมไปแต่เพียงแค่มันขยับตัวเท่านั้นชีวิตมันก็ต้องถึงกาลอวสานบางป้อมมีคนตกลงมาแต่บางป้อมตายค้างอยู่บนนั้นกระสุนแบบหัวระเบิดที่เจาะเข้าตามส่วนสำคัญของร่างกายโดยฝีมือคนยิงที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนั้นบางเป้าหมายไม่มีเสียงร้องออกมาเพราะสมองมันหยุดทำงานอย่างฉับพลันทันใด ยังไม่มีทีท่าว่าเสียงคนบนป้อมจะหยุดร้องหรือหยุดตกลงมาไอ้พวกที่อยู่บนป้อมไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้เลยเสียงปืนที่ยิงใส่มันนั้นไม่รู้เลยว่ามาจากทางไหนบางคนหมอบราบอยู่บนพื้นป้อมพอรู้ว่าถ้าขืนเคลื่อนกายมีหวังต้องตายตามเพื่อนบางคนเตรียมจะเผ่นลงมาข้างล่างแต่พอขยับขาลงบันไดขั้นแรกมันก็ต้องเหาะลงมาด้วยเสียงร้องโอดโอยโหยหวนกระทั่งเสียงตุบที่พื้นดินนั่นแหละเสียงมันจึงเงียบไปความที่ป้อมยามนั้นสูงถึงเจ็ดเมตรสามารถใช้ตรวจการได้ทั่วทั้งค่ายกลับกลายมาเป็นความสูงที่มันต้องตกลงมาตายนับว่าเป็นหอกทิ่มแทงตัวมันเอง ป้อมไหนเรียบร้อยโรงเรียนแก้วแล้วรายงาน ป้อมไหนเรียบร้อยโรงเรียนแก้วแล้วรายงานร้อยเอกสิงห์กองสอบถามไปทางวิทยุเมื่อเสียงคนร้องคนหล่นเริ่มเบาบางลงหลายต่อหลายชุดเริ่มแจ้งเข้ามา ชาร์เตอร์สิบเอ็ดสังหารได้ทั้งหมดหกคนตกลงมาข้างล่างสี่ตายค้างบนป้อมสองยังไม่มีการเสริมกำลังทดแทนบนป้อมขอทราบการปฏิบัติขั้นต่อไปเปลี่ยน ชาร์เตอร์ยี่สิบห้าบนป้อมตายเรียบทั้งหกยังไม่มีการทดแทนขอทราบการปฏิบัติต่อไปเปลี่ยน ชาร์เตอร์สามสิบสามเรียบร้อยตกลงมาตายหมดยังไม่มีการจัดกำลังทดแทนขอทราบการปฏิบัติต่อไปเปลี่ยน กระทั่งทุกชุดรายงานเข้ามาบัดนี้ไม่มีทหารเวียดนามเหนือที่เป็นพลยิงปืนกลประจำอยู่บนป้อมนั้นอีกแล้วและทุกคนก็ต้องหัวเราะออกมาเมื่อได้ยินเสียงคนร้อง อ้อยอ้อยอ้อย ไม่ต้องถามก็รู้ว่าคงมีใครสักคนที่จะขึ้นไปประจำปืนกลบนป้อมพวกโจมตีตรวจพบในกล้องเล็งใจเย็นพอที่จะเล็งตามมันขึ้นไปเรื่อยกระทั่งมันขึ้นไปถึงบันไดขั้นสุดท้ายไอ้คนยิงคงมีอารมณ์ขี้เล่นอยู่บ้างจึงยิงเข้าที่ฝ่ามือที่กำลังจะโหนตัวขึ้นไปเมื่อมันไม่มีมือจะโหนก็เลยต้องตกลงมามันไม่ได้ตายเพราะโดนยิงหรอกแต่ตายเพราะกระแทกพื้นต่างหาก ร้อยเอกสิงห์กองสั่งการต่อทันที โจมตีขั้นที่สองยิง เป็นการทำลายกำแพงสูงที่ขวางกั้นนั้น เอ็ม เจ็ดสิบสอง ที่เตรียมมาอย่างมากมายกระหน่ำยิงเข้าไปยังหูดับตับไหม้จรวดที่ใช้สำหรับทำลายรถถังเมื่อนำมาใช้ทำลายกำแพงสูงมีหรือที่ไม้เนื้ออ่อนยังไม้เกียงจะทานได้บางจุดโดนเข้าสองนัดซ้อนถึงกับเอียงทรุดแล้วล้มลงกำแพงที่สร้างแบบให้มีแรงดึงซึ่งกันและกันในการรับน้ำหนักเมื่อต้นใดหรือข้างใดมากกว่าสองต้นต้องล้มลงที่อยู่ข้างเคียงก็ต้องพลอยล้มไปด้วย และทันทีที่มีช่องโหว่เมื่อกำแพงสูงล้มลงอากาภายในค่ายที่คอยโอกาสมานานก็ระดมยิงออกมาทันทีโดยจำนวนที่สุดจะนับได้ประกายไฟจาก เอ็ม เจ็ดสิบสอง คือเป้าหมายของอากาแต่ไม่สามารถระคายผิวไอ้มือจรวดได้เพราะทุกคนตั้งอยู่ในที่กำบังที่แข็งแรง ประกายไฟจากปากลำกล้องอากาที่มากกว่า เอ็ม สิบหก นั่นก็คือที่หมายเล็งเหมือนกันแนวที่ต่อกันยาวเหยียดตามร่องเลดรอบค่ายทำให้ทั้งสองฝ่ายตั้งประจันหน้ากัน ความจริงแล้วพวกในค่ายนั้นที่กำบังของมันก็จัดอยู่ในขั้นดีแต่เมื่อมาเจอปืนที่ติดกล้องเล็งขยายสิบหกเท่ามองได้ในเวลากลางคืนเหมือนกลางวันเท่านั้นแหละร่างกายส่วนบนที่พ้นร่องเลดขึ้นมาหรือแม้แต่ท่อนหัวก็กลายเป็นเป้าและเป็นเป้าชั้นดีเสียด้วยสิ จ่าดาวเหนือตรวจผลการยิงจากกล้องขยายเห็นกับตาที่พวกในร่องเลดต้องทรุดลงไปเพราะโดนกระสุนเจาะเข้าที่หน้าผากหรือไม่ก็ซอกไหล่ไหปลาร้าหรือแม้แต่บนใบหน้า อาก้ายังระดมยิงออกมาอย่างหนักซึ่งบัดนี้กำแพงรอบค่ายของมันล้มคลืนลงมาหมดแล้วน่าเสียดายที่ความยาวของกำแพงมันน้อยไปหน่อยเมื่อล้มลงแนวกับระเบิดที่ห่างจากตีนกำแพงออกมาเกือบสิบเมตรจึงรอดไปได้เป็นอันว่ากับระเบิดทั้งหมดยังคงสภาพดีอยู่เช่นเดิม เอ็ม สิบหก ไร้เสียงยังคงตอบโต้ไปอย่างไม่ลดละแล้วอากาก็ยังไม่ลดปริมาณเช่นกันแต่ทั่วบริเวณคงมีแต่เสียงอากาเท่านั้นพวกในค่ายคงสงสัยเหมือนกันว่าทำไม เอ็ม สิบหก ไม่มีเสียงดังนั้นเมื่อมันคิดว่ามันเป็นฝ่ายที่ยิงเพียงฝ่ายเดียวมันจึงไม่คิดที่จะหลบหรือเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ เวลาผ่านไปเรื่อยในขณะที่พวกเวียดนามเหนือในร่องเรดลดจำนวนลงแต่พวกโจมตีจากนอกค่ายต่างยังอยู่สบายดีเสียงอากาเริ่มลดปริมาณลงอย่างเห็นได้ชัด อาร์ พี จี จากในค่ายเริ่มปล่อยออกมาโดยจุดที่เป็นประกายไฟปากลำกล้อง เอ็ม สิบหก เป็นที่หมายจรวดขนาด สี่สิบ มิลลิเมตรจากค่ายคอมมิวนิสต์กระทบต้นไม้ที่กำบังของพวกโจมตีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวต้นไม้บางต้นรับแรงอัดระเบิดไม่ไหวถึงกับล้มคลืนไอ้คนที่ใช้กำบังอยู่เลยต้องเผ่นหาที่กำบังใหม่สะเก็ดดินสะเก็ดไม้กลิ่นควันฟุ้งไปทั่วจนแทบสำลักพวกโจมตีบางครั้งต้องกั้นลมหายใจบางคนน้ำหูน้ำตาไหลด้วยพิษควันการยิงทางด้านนอกถึงกับชะงักงานไปชั่วครู่ ไอ้ควายเอ้ยปล่อยมันไว้ทำไม ร้อยเอกสิงกองที่ชอบด่าจนติดปากแม้ในสนามรบก็ยังด่าร้องด่าออกไปดังลั่นเมื่อเห็นเบสี่สิบแผงฤทธิ์ออกมาให้เห็นถึงไม่มีการด่านักรบหมวกแดงก็รู้อยู่แล้วต้องทำอย่างไรกับมันจากจุดที่มีประกายไฟเมื่อใช้กล้องควานหาแป๊บเดียวก็เจอจัดการกดไก่ใช้กระสุนเพียงนัดเดียวไอ้มือพิฆาตเบสี่สิบก็เป็นอันหมอบราบคาบแล้ว พวกในค่ายเปลี่ยนเป็นการใช้ลูกยาวทันทีเมื่อรู้ว่าอาก้าไม่สามารถฝ่าทะลุที่กำบังของศัตรูเข้าไปได้พวกโจมตีก็เลยต้องเสือกตัวเองเข้าที่กำบังให้มิดชิดยิ่งขึ้นอีกหลายคนต้องคลานคลืบไปหาที่กำบังแห่งใหม่ที่แข็งแรงกว่าคนที่อยู่นอกเป้าหมายของมันต้องเร่งในการสังหารไอ้มือเบสี่สิบให้ได้โดยเร็ว จ่าดาวเหนือกับพันตรีอเมริกันทั้งสองหมอบอยู่ข้างกันตัวจ่าดาวเหนือเองไม่ได้ยิงหรือทำอะไรเลยนอกจากมองเหตุการณ์ต่างๆในกล้องเล่นๆเท่านั้นพันตรีโรเจอร์คงนึกมันมือเลยจัดการสอยไอ้เบสี่สิบคนที่อยู่เยื้องไปทางขวาไอ้นั่นร้องลั่นเพราะโดนเขาเต็มเป่าเพื่อนที่อยู่ข้างๆมีอาการผวาพันตรีคอลินที่เห็นอยู่ได้ช่วยส่งเคราะห์ส่งไปเมืองผีอีกคน เสียงปืนจากบังเกอร์นั้นพลันเงียบลงเช่นเดียวกับอีกหลายๆที่ที่เสียงเงียบลงไปแล้วส่วนที่ยังมีฤทธิ์อยู่คนที่อยู่ตรงหน้าอาจจะไม่มีมุมยิงคนที่อยู่ข้างๆเลยจัดการให้ตามระเบียบทั่วทั้งค่ายก็เลยไม่มีเสียงเบสี่สิบอีกคงเหลือแต่อากาที่เปรียบเสมือนปลาตัวเล็กๆเท่านั้นที่ยังพ่นพิษอยู่ ร้อยเอกสิงกองวางปืนในมือคว้าวิทยุมาสั่งการ
ไอ้พวกในร่องเลดมึงจะเก็บมันไว้ทำไมไอ้ควายพ่อมึงนี่ไงฆ่ามันให้หมดฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่ามึง
คนที่รับวิทยุต้องรับคำด่าเข้าไปเต็มหูเราสื่อคำสั่งให้คนที่ไม่มีวิทยุทันทีกองเหลงกลาดอย่างรวดเร็วที่จะค้นหาเป้าหมายไม่ต้องแบ่งว่าเหยื่อรายไหนเป็นของใครใครเห็นใครพบใครยิงไม่มีการเกี่ยงงอนหรือรอคำสั่ง จากการระดมยิงอย่างจริงจังนั้นเสียงอากาก็พันลดปริมาณลงไปอีกคราวนี้ดูเหมือนจะเหลือไม่ถึงหนึ่งในสี่ด้วยซ้ำเสียงอาวุธประเภทระเบิดหมดไปเหลือแต่เสียงอากาทำให้ได้ยินเสียงร้องของคนที่ถูกยิงถนัดถนียิ่งขึ้น คราใดที่เห็นศัตรูล้มลงกับปืนตัวเองพวกโจมตียิ่งเกิดกำลังใจเหมือนกับสอยมะม่วงบนต้นที่เมื่ออยากได้ลูกไหนก็สอยลงมานี่ก็เหมือนกันไม่มีคำว่าพลาดเอาเสียเลย
ยิงให้หนักเข้าไปก่อนที่พ่อมึงจะตั้งตัวได้ยิงเข้าไปอย่าให้มันโงหัวขึ้นมา
จากกล้องเล็งที่ส่องเห็นนั้นพวกเวียดนามเหนือที่อยู่ในร่องเลดที่เห็นการตายของเพื่อนเริ่มเกิดความขยาดกลัวหลายคนพยายามที่จะไม่โผล่หัวออกมาเสียงปืนที่ดังนั้นเป็นการยิงแบบมีการเล็งที่ไม่ดีนักขนาดเล็งดีๆยังไม่โดนเพราะเป้าหมายอยู่ในความมืดแล้วนี่มันเล่นยิงแบบเพื่อฟุกแบบนี้ก็ยิ่งไม่ได้ผลหนัก
แก๊สน้ำตาสิวะยิงเข้าไปมันลงไปในรูหมดแล้วเห็นไหม
ร้อยเอกสิงกองสั่งการตามแผนการยิงขั้นต่อไปเมื่อเห็นว่าพวกในร่องเลดตั้งหดหัวกันหมดคราวนี้ เอ็ม สองศูนย์สาม เริ่มใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า กระสุนแก๊สน้ำตาที่เตรียมมาโดยเฉพาะบรรจุเข้ารังเพลิงแล้วเริ่มยิง ทั้งหมดรวมเป็นกว่าร้อยกระบอกเท่าจำนวนคนที่ระดมยิงออกไปพร้อมกันกล้องเล็งที่เห็นเป้าหมายและมีเครื่องกำหนดระยะอยู่ภายในทำให้กระสุนแต่ละนัดล้วนเข้าเป้าที่หมายหลักของทุกกระบอกก็คือในร่องเลดที่พวกมันกบดานอยู่ลมที่สงบทำให้ควันที่ออกมาจากกระสุนระเบิดแก๊สน้ำตาไม่ลอยไปไหนคงลอยตัวอ้อยอิงอยู่ตรงที่มันระเบิดนั่นแก๊สที่เป็นควันกลายเป็นฉากบังไปเสียฉิบการมองจากกล้องไม่สามารถมองทะลุกลุ่มควันที่หนาแน่นนั้นไปได้เสียงคนที่อยู่ในค่ายวิ่งกันคึกคักเสียงร้องด้วยความเจ็บแสบลูกในตาคนที่หลับตาวิ่งจนออกมานอกเขตควันก็เลยต้องโดน เอ็ม สิบหก เข้าให้ นานเกือบนาทีกว่าควันจะจางภาพคนวิ่งคนหมอบราบเอามือปิดหน้าปิดตาเริ่มมองเห็น
ยอดจริงๆไอ้ควายเอ้ยล่องเลดมีไม่อยู่สึกออกมาอยู่ข้างนอกยิงมันเข้าไปพวกเรายิงเข้าไป
เอ็ม สิบหก กราดเล็งแล้วปล่อยกระสุนออกไปอีกยังไม่ปราณีปราศัยแม้คนไม่มีอาวุธอยู่ในมือร่างพวกเวียดนามเหนือถูกกระสุนร้อยเข้าตามตัวร้องโอดโอยเกลือกกลิ้งบางคนตายก่อนที่จะโดนซ้ำบางคนต้องซ้ำจึงตายแต่รวมแล้วมันก็ตายเหมือนกันไม่มีใครรอดไปได้แม้แต่คนเดียวสำหรับพวกที่โดนแก๊สน้ำตาแล้วขึ้นมาบนลานกลางค่าย